เบื่อจังเลย อยากกินกล้วยๆแต่ว่าไม่ใช่กล้วยแบบนี้อ่ะ อ๋อคิดออกแล้วค่ะ เราจะไปทำกล้วยอบน้ำผึ้งกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นกล้วยกันเลย 1 2 3 โอ้ นี่ค่ะ บานาน่า กล้วยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาดู อุปกรณ์และส่วนผสมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน Air Fryer ค่ะ อย่างที่สองนะคะ บานาน่าค่ะ คือกล้วยนะคะ อย่างที่สามนะคะ คือ honey ค่ะ honey คือ น้ำผึ้งค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่ วันนี้นะคะ เราจะไม่อ้วนแน่นอนค่ะ กับเมนูนี้นะคะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัวทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะคะ ใช้ง่ายมากเลยค่ะ แค่เราใส่กล้วยเข้าไปในนี้นะคะ เข้าไปในนี้นะคะ แล้วเราก็ เลือกเวลาค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ จิ๊บจิ๊บไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวได้นะคะ เปิดตัวนี้ก่อนเลยค่ะ เอากล้วยออกเลย นี่ค่ะ เราก็จัดเรียงกล้วยเลยนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนๆคะ น้องคนดีขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าน้องคนดีกินคนเดียวค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่
อ๋อ
เครื่องนี้เลยนะคะ
เข้าไปเลย
ชุบปิดให้สนิทนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็หมุนเวลาไปที่ 5 นาทีนะคะ หมุนไปเลยค่ะ
อืม เท่าไหร่
ไม่รู้มันเป็นขีดอะ
หมุนลงมาสิ นี่10 นาทีอ่ะลอง 10 นาที
10 นาทีก็ได้นะคะ โอเค รอค่ะ รอ
ดึงอ่ะเต้นเหรอ
ได้แล้วล่ะแม่ว่า โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เราก็จะมาเปิดตรงนี้กันเลย
เปิดดูกันเลยนะคะไหนแม่ช่วยเปิดเดี๋ยวมันร้อน เอามือดันเข้าไป เย้กล้วยของเรากำลังดีเลยหอมด้วย <laughs> โอเคจัดเรียงใส่จานเลยค่ะ
เออ
เฮ้ย หอมอ่ะหอมทั่วบ้านเลยนะคะ
มันติดนิดหน่อย
ทุกคนต้องระวังใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ แล้วมันติดนิดหน่อยนะคะ
ต้องระวัง มันติดนิดนึง โอเค แม่ช่วยไหม โอเคคนดีทำได้ นะคะค่อยๆนะคะเพราะว่ามันร้อนเนาะอ่ะ
โอเคค่ะเราใส่ กล้วยไปอีกนิดเดียวโอเคค่ะเราจะมา แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่สวยนะคะแต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตามันก็จะไม่สวยนะคะแต่ว่ามันอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมแบบว่าไม่ใส่น้ำผึ้งกันก่อนนะคะ ก็อร่อยนะคะ เราจะลองมาใส่น้ำผึ้งกันดูค่ะ
หอมไหม
หอมมากค่ะ
มีความหอมเนาะ อืมน่ากินนะ
โอเคค่ะเราจะมาลองชิมที่ใส่น้ำผึ้งกันนะคะ
ใส่ซะเยอะเลย
ฉ่ำๆเลยค่ะ หอมน้ำผึ้งมากค่ะ แถมหวานเบาๆ อร่อยค่ะ เมนูนี้ขอยกนิ้วโป้งค่ะ ตอนอาบน้ำ
กินไปเลย อืมกินสักสองชิ้น
หอมเจี๊ยบเลย
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องคนดีขอตัวไปกินให้หมดก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ